สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ หลังจากเราวาด แผนที่เราก็อาจจะใส่ชื่อถนนชื่ออะไรลงเข้าไป ที่ที่ตัว แผนที่ที่เราวาดนะครับ ตำแหน่งที่เราต้องการวาดแผนที่ขึ้นมา เราก็อาจจะใช้ตัวเป็นตัวชี้ ตรงนี้นะครับ หรือใส่สีก็ได้นะครับ ให้เป็นให้รู้ว่าเป็นตำแหน่งที่เราเป็นบ้านหรือเป็นอะไร ทีนี้ลักษณะการวิ่งเราอาจจะใช้ตัวลูกศรนี่ครับ Artistic Media เหมือนกัน โดยวาดวาดเส้น วิ่งเข้ามานะครับ ที่ตัวบ้าน จากนั้นเราก็ทำทำเขาเป็น ลูกศร เปลี่ยนเปลี่ยนเส้น เส้นตัวที่ โยงว่าให้เลี้ยวยังไงเข้ามาที่ตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็สร้างตัวลูกศรขึ้นมาก็เป็นตัวลูกศรนะครับ จากนั้นเราก็ อาจจะใช้ตัวกลับ กลับหัวเป็นท้ายท้ายเป็นหัวของตัวเส้นนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเปิดเป็น ให้หมุนรอบตัวก่อน นะครับ แล้วก็ กำหนดขนาด ความห่างของลูกศรนี่เราสามารถกำหนดได้ นะครับ จริงๆถ้าเราจะย้ายเราก็ย้ายต้องย้ายตรงนี้มา ลูกศรก็จะวิ่งชี้ไปตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ส่วนที่ไม่ใช้ก็ลบทิ้งไป อาจจะเป็นว่าทางนี้เป็น one way หรือทางนี้เป็นอะไรเพื่อเพื่อจะบอกให้คนดูแผนที่ ทราบการแนวทางการวิ่งนะครับ ก็ใช้ตัวลูกศรนี้เป็น เป็นแบบได้ ใช้ระบบเดียวกันนะครับ Adjust Media นะครับ ให้ลูกศรถี่ลูกศรห่าง ก็ทำได้นะครับ ทีนี้ เราอาจจะให้ทำให้ละเอียดกว่านั้นก็คือ เราแตกออกเลย โดยการแยกตัวมันออกมา จึงจับให้โดนตัวเขาก่อนนะครับ ถ้าเราจับไม่โดนตัวเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ขึ้นคำสั่งเป็น ให้สามารถแยกได้ ถ้าเรากดปุ๊บนี่เขาจะสามารถแยกได้ พอแยกแล้วเราให้เอาเส้นออกไป ส่วนตัวลูกศรนี่มันก็จะอิสระจากกัน จากนั้นเราก็มาเพิ่มแต่งเพิ่มเติมว่า ให้ ตัวนี้ เป็นเส้นโค้ง ลักษณะเลี้ยวเข้ามา ทางเข้า นะครับซึ่งหัวลูกศรนี้เราจะปรับได้ ก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ เราปรับแต่งได้ทุกตัว ไม่เอาตัวไหนเราก็ลบทิ้งไป ช่วยร่นระยะเวลาในการวาดแผนที่ของเรา ให้ง่ายขึ้นนะครับขอบคุณครับ